สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการเทดินนะครับ แล้วก็ความสำคัญของการเทดิน แล้วก็ประโยชน์นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้คือการตรงที่ ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือช่างเรานะครับกำลังทำการเทดินอยู่นะครับ ทำไมถึงต้องเทดินนะครับ เทดินเพื่อปรับระดับนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตรงเหนือดินขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคานของเรานะครับ คานมีขนาด 20 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับผม ขนาดนะครับความหนาของดินนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซนนะครับ เป็นการปรับระดับเฉยๆนะครับผม ปรับระดับเพื่อให้ มันเรียบเนียนเสมอกันนะครับ เวลาเราวางคานนะครับ ว่าตรงนี้จะเป็นท้อใต้ท้องคานนะครับ เวลาเราเทคอนกรีต ลงไปในคานนะครับ น้ำนะครับจะไม่ซึมออกไปสู่ดินนะครับ ก็จะมีคอนกรีตก็คือดินที่เราเทอยู่ตอนนี้นะครับผม อันนี้คือประโยชน์นะครับ ถามว่าถ้าเราไม่เทดินนะครับ ได้ไหมทำได้ครับ ถ้าเราสามารถทำให้เวลาเราตอนเทคานนะครับ ทำให้คอนกรีตไม่สูญเสียน้ำ และก็สามารถปรับระดับ ให้มันเรียบตรงได้ ถ้า FC ทุกคนทำได้นะครับ ก็ไม่ต้องเทดินนะครับ แต่ที่พูดมานะครับ มันทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เทดินนะครับ มาคราวนี้นะครับ ส่วนผสมของงานเทดินนะครับ ใช้ปูนอะไรก็ได้นะครับ คือย้ำว่าใช้ปูนอะไรก็ได้นะครับ ประโยชน์ของมันคือมาปรับระดับ แล้วก็ไม่ให้คอนกรีตที่เราจะเทคานนั้นสูญเสียน้ำมากเกินไปนะครับ ว่าเวลาเราเท คานลงไปน้ำมันก็จะออกด้านข้างออกซ้ายออกขวานะครับ ก็ จะเกิดเรียกว่าอะไร ปฏิกิริยาของคอนกรีตที่เราสั่งมานะครับ strength 240 เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ strength 240 แล้วนะครับโดยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลงลึกไปเดี๋ยวจะพากันเบื่อนะครับผม ตอนนี้นะครับ FC ทุกท่านก็จะสังเกตเห็น ที่ ในตัวบ้านนะครับ ก็จะมีกองดินอยู่นะครับ กองดินก็จะถมสูงขึ้นมาจนถึง 80 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าบ้านของเรานั้นสูง 80 เซนติเมตร ทำไมต้องเอาดินเข้าก่อนนะครับ ถ้าก็ลองคิดดูครับ ถ้าสมมุติเรานะครับ เราทำคานเสร็จก่อนนะครับ ความสูงของคานคือ 80 เซนติเมตรนะครับ หลังคานนะครับ 80 เซนติเมตรนะ แล้ว ขนาดคานนะครับ 20 คูณ 40 เราก็ต้องก่ออิฐขึ้นมาทุกซอยที่เรามีคานนะครับ เราก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเอาดินเข้าก่อนคานบ้านของเรานะครับมันจะตั้งอยู่บนดินนะครับ มันจะตั้งอยู่บนดินเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อไม้แบบนะครับไม้ค้ำยันใต้ท้องคานนะครับแต่ถ้าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะใช้ขนาดคาน20 คูณ 80ก็กระไรอยู่นะครับซึ่งโคตรมหาเปลืองเลยนะครับอันนั้นก็ ไม่มีใครทำนะครับหรืออาจจะมีใครทำอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอาจจะมีก็ได้นะครับ แต่คอนกรีตนั้นแพงนะครับแพงจริง ก็คิวตกละประมาณ 1,850 บาทจนถึง 2,300 นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับต่อคิวนะ ในการเทคานนะครับก็จะอยู่ที่6คิวนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ6คิวนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องดินเนาะ ก่อนจะเทดินก็เอาดินเข้าถมสูงนะครับส่วนคานซอยนะครับ มันมีดินเต็มทั้งหมดเลยเราจะทำยังไงเราก็ทำการขุดตามซอกซอยคานต่างๆนะครับที่คานเราจะวิ่งไปนะครับแล้วก็เทลีนถามว่าตรงใต้ข้างล่างลีนมันคืออะไรมันไม่ใช่การก่ออิฐบล็อกนะครับมันก็คือการเทลีนวางบนดินนะครับเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ FC เห็นนะครับก็คือเนี่ยเทลงไปบนดินเลยคือรองรับคานนะครับถามว่ามันจะซุบจะยุบลงไปไหม ถ้ามันจะซุดนะครับมันจะซุดหรือมันจะยุบ ก็ให้มันยุบไปแต่มันไม่ได้ยุบง่ายขนาดนั้นนะครับ คานเรามันก็จะเกาะอยู่ที่เสานะครับพอคานเรามันแห้งนะครับ มันได้สามารถรับน้ำหนักได้มันก็จะเกาะอยู่ที่เสาส่วนดินตรงนี้มันยุบก็ปล่อยมันยุบไปนะครับ การสร้างบ้านบ้านชั้นเดียวก็คือ พื้นนะครับพื้นของเรานะมันก็จะเกาะอยู่บนคานคานก็ถ่ายลง เสานะครับแต่ถ้าดินบ้านใครนะครับมันไม่ยุบนะครับเลยเราอัดแน่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับอัดแน่นแล้ว พื้นบ้านเรามันก็จะ ทิ้งน้ำหนักลงที่คานแล้วก็ที่ดินที่เราเอาเข้าไปนะครับ ถามว่ามันมีโอกาสเกิดเป็นโพรงไหมมันก็มีครับแต่มันคงจะไม่มีถึงขนาดว่าเราเข้าไปทั้งตัวได้นะครับมันก็มียุบบ้างแต่พื้นของเรามันจะเกาะอยู่บนคานทั้งหมดนะครับ ของบ้านเรานะ สำหรับดินมันอาจจะยุบลงหรือไม่ยุบลงมันอยู่ที่พื้นที่นะครับแต่เท่าที่เราตอนนี้นะครับ ทางผมได้สร้างบ้านเสร็จแล้ว ยังไม่มีการทรุดตัวหรือว่า ยุบของพื้นนะครับยังไงก็ไม่ยุบครับว่าหลังจากที่เรา ทำแบบ footing เสาตอม่อการวางเสาของเราเราทำดีนะครับเราทำดีเราก็ไม่ต้องไป คิดพะวงหน้าพะวงหลังนะครับว่ามันจะทรุดมันจะยุบมันจะอะไรไหมนะครับเหมือนเราเทดินตอนนี้นะครับถามว่าให้มันยุบไหม พอดินมันแห้ง FC ทุกคนลองขึ้นไปเหยียบดูครับมันจะยุบไหม ผมให้10คนเลยขึ้นไปเหยียบอยู่บนดินไอ้ตรงนี้นะครับมันจะยุบไหม ยังไงมันก็ไม่ยุบนะครับผมอันนี้พูดความจริงให้ฟังนะครับ นี่ก็คือการเทดินนะครับเทดินเนี่ย ก็เทไปเรื่อยจนสุดนะครับ ช่างเราก็จะค่อยๆทยอยทำไปนะครับ วันนี้ก็จะเทดินโดยรอบนะครับ ส่วนวันต่อไปก็จะมีการขุดนะครับ ขุดตามซอยเข้าไปกลางบ้านนะครับ ระหว่างผนังทั้งหมดก็จะขุดเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการเทดินนะครับ ในการทำบ้านนะครับ ถ้าเราได้ช่างนะครับ ได้ช่างที่ใจเย็นและทำงานรอบคอบนะครับ เจ้าของบ้านอย่างเราเนี่ยจะมีความสบายอกสบายใจนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราจะกินข้าวอร่อยแล้วก็นอนหลับนะครับ จะไม่ต้องมา คิดว่าอันนั้นมันถูกไหม อันนี้มันดีไหมนะครับ และอีกอย่าง เจ้าของบ้านนะครับ ก็ควรมีความรู้ติดตัวบ้างนะครับ เพราะว่าในงาน จ้างช่างแล้วเราซื้อวัสดุเองเนี่ย มันจะมีอะไร เขาเรียกว่า มีปัญหาต่างๆ คือมีอะไรต่างๆเข้ามาให้เราตัดสินใจเยอะแยะมากเลยนะครับ ว่าเราจะควรทำยังไง เพราะว่าช่างนะครับก็จะทำตามเรานะครับ แต่ถ้ามันไม่ถูกนะครับ ตามหลักจริงๆ ช่างก็จะบอกว่ามันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ช่างก็จะเตือนเราว่าเฮ้ยมันไม่ได้ อย่างนี้มันไม่ถูกนะ โดยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโดยหลักแล้วนะครับ เจ้าของบ้านก็ต้องรู้บ้างว่าจะเอาแบบนี้ไหมจะเอาแบบนี้ไหมเพราะว่าทุกการตัดสินใจนะครับ มันมีเหตุและมีผล ถ้าเรามีความรู้สักนิดนึง เราจะใช้เหตุและผล ในการตัดสินใจมากกว่าที่จะใช้ ความสวยความงามนะครับ ในหลักการโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของบ้านเราหรือเสาหรือคาน มันใช้ความสวยความงามไม่ได้ครับ ต้องใช้เหตุและผล และสิ่งที่อันจะเป็น สิ่งที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนที่จะใช้ความสวยงามก็คือเป็นงานตกแต่งอันนั้นเรา ไปคุยกันก็มันไม่ผิดครับ เหมือนจะเลือกกระเบื้องอย่างเงี้ยชอบแบบนี้แบบนี้คือมันไม่ผิดนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ใช้เหตุและผลความชอบส่วนตัวได้ แต่ในงานก่อสร้างงานโครงสร้างอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับ ใช้ในเหตุและผลนะครับ เราต้องรู้นะครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรลดสเปค อะไรไม่ควรลดสเปคนะครับ อันนี้เราต้องรู้นะ ผมฝาก FC ทุกคนไว้ด้วยนะครับว่าต้องรู้บ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่รู้เลย ช่างทำอะไรให้ก็เอาอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าได้ช่างที่ดีนะ ถือว่าคุณโชคดีมากนะครับ ถือว่าโชคดีมากจริงๆนะครับ จะไม่มีปัญหาสร้างบ้านมา อยู่ภายในปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี หรือว่าถึง 20 ปี 30 ปีนะครับ บ้านของคุณจะไม่มีปัญหานะครับ สำหรับบ้านที่มีปัญหาแล้วนะครับ มันจะมีปัญหาก็คือ 1-3 เดือนนี่แหละครับ อย่างมากสุดคือปีหนึ่งมันจะเกิดปัญหาแล้วนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีนะ อันนี้เกิดขึ้นเลย อันนี้ลองถาม ทุกคนที่มีบ้านนะครับ ถ้ามันเกิดปัญหา มันจะเกิดในประมาณไม่เกิน 3 เดือนนี้ประมาณนี้แหละครับ มันเกิดแล้วนะครับผม ในงานก่อสร้างนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมได้เอาลงไว้ตั้งหลายคลิปนะครับ หลายๆคลิป แล้วก็มีบ้านหลังใหม่บ้านของพี่ตันนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเริ่มสร้างประมาณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณปีใหม่นะหลังปีใหม่ไปนะครับ ก็จะมีบอกปัญหาต่างๆนะครับ ที่เจองานจริงข้อควรระวังว่า ตอนที่เราก่อสร้างนั้นมันต้องมีการตัดสินใจอะไรยังไงบ้าง ว่ามีทำอะไรก่อนหลังนะครับ อันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนให้ FC ทุกคนนั้นได้ รับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับสำหรับ บ้านของผมเองนะครับ ที่ผมไม่ได้พูดปัญหาเพราะว่า ผมเป็นคนคุมงานเองนะครับ มันเลยไม่มีปัญหาว่า ปัญหาต่างๆ มันถูกกลั่นกรองมาแล้ว แล้วก็มันถูกการป้องกันไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าควรทำอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน ก็คือทำตามสเต็ปนะครับ จะไม่มีการลัด ไปทำอันนู้นก่อน อันนี้ก่อน ก็คือทำตามสเต็ปที่ผมจัดวางไว้ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรมาเล่าสู่ FC ฟังเท่าไหร่ก็คือเหมือนมันจะราบรื่นหมดทุกอย่างนะครับแต่คราวนี้ก็จะมี ผมก็ได้ที่เป็นที่ปรึกษาของพี่ตันนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ ที่ประสบปัญหาจริงนะครับ ทางพี่ตันก็จะบอกว่า อยากให้ FC ทุกคนนั้นได้เห็น เพราะว่า ไม่มีใครที่จะ เอาเรื่องราวของการก่อสร้างบ้านมาให้ FC ทุกท่านนั้นได้ชมนะครับ แกก็ เห็นของผมทำ แกก็บอกว่าก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นด้วยที่กำลังจะสร้างบ้าน เพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหามาแล้วนะครับ มันมีความเสียหายเกิดขึ้น มันเป็นเงินเป็นทอง เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็เสียเวลา อย่างมากนะครับ ว่าการที่จะเก็บตังค์สร้างบ้านหลังนึงนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมใช้เวลาค่อนข้าง บางท่านก็ใช้เวลาหลายปีนะครับเราก็อยากได้บ้านที่ ดีที่สุดและก็ประหยัดที่สุดนะครับ ที่เรามีวัสดุอยู่บนโลกนี้ที่เราเลือกใช้นะครับ การเลือกใช้วัสดุก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับผม ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราสร้างบ้านมานะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ตั้งแต่การเริ่มสร้างบ้านนะครับ การสร้างบ้านนะครับ ถ้าสร้างในขั้นตอนที่ถูกที่ต้องนะครับ ก็จะเป็นการดีกับบ้านของเราเองนะครับ และก็เจ้าของบ้านก็มีความรู้เรื่องงานก่อสร้างบ้านก็จะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 2,500 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ 098-4804500 นะครับเดี๋ยวผมเป็นคนรับสายเองนะครับ ก็แบบบ้านหลังนี้นะครับ สามารถก่อสร้างได้จริงนะครับ ตามที่ผมขึ้นรูปให้ FC ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันสามารถก่อสร้างได้และมันก็สามารถสวยได้นะครับ ส่วนระบบโครงสร้างนะครับ เป็นระบบแบบเสาสำเร็จนะครับ ซึ่งมีราคาประหยัดแล้วก็แข็งแรงนะครับ เราเลือกใช้วัสดุที่สมเหตุสมผลนะครับ ไม่แพงจนเกินไปและไม่ถูกจนน่าเกลียดนะครับ แต่ในวัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ในงานก่อสร้างบ้านของเราหลังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัสดุเกรดที่ค่อนข้างไปทางสูงนะครับ ดูจากการใช้สีนะครับ การที่เราใช้โครงสร้างนะครับ จากที่ทุกคนได้ดูมานะครับ ก็มีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน แล้วก็ความเป็นไปเป็นมานะครับ ซึ่งจะสามารถก็คือ FC ทุกคนจะสามารถรับรู้ได้นะครับว่า บ้านหลังนี้สร้างขึ้นมาโดยมีมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็ไม่มีฟุตติ้งนะครับ หรือการขุดเสานะครับ ฝังเสาแล้วก็เอาดินกลบเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจะทำคล้ายๆกับเสาที่หล่อกับที่เลยนะครับ จะมีความคงทนแข็งแรงแน่นอนนะครับ บ้านไม่ยุบไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านผมเอง ผมก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างสร้างมาก็ประมาณ 66 คลิปกว่าๆนะครับ เพราะว่า FC สามารถไล่ดูทีละคลิปได้นะครับ ตั้งแต่คลิปที่1นะครับ เริ่มสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับสำหรับแบบบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกราคา 2,500 บาทนะครับผมนะถามว่าแพงไหม ถ้าใครบอกว่าแพงก็แสดงว่าไม่เห็นความสำคัญนะครับผม ถ้าชอบในแบบบ้านหลังนี้นะครับ ผมแนะนำได้เลยว่าซื้อเลยครับ เพราะว่าอะไรมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ความรู้ต่างๆแฝงอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมลงอยู่ในช่องนี้นะครับ ทุกคนสามารถดูได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้าน ไม่ใช่ว่าจะสร้างได้เฉพาะแบบนี้นะครับ แบบอื่นๆก็สามารถนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปใช้กับแบบอื่นๆได้นะครับผม การ ผูกเหล็กนะครับ การสั่งเสาการตั้งเสาขั้นตอนลำดับการทำงานของช่างนะครับ จะอยู่ในละเอียด ตรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับ หน้าตาแบบบ้านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสร้างตามแบบ ยังไงก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาบ้านจะเป็นแบบนี้เลยสะสวยแบบนี้เลยนะครับ การตกแต่งบัวนะครับ ผนังพื้นนะครับ ความสูงนะครับนะ จะได้แบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาหาเรานะครับ แล้วก็มีตัวอย่างคลิปให้ดูมากกว่า 66 คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม